วันนี้นะคะเราจะมาแกะกินชาอันนี้นะคะ สั่งมา สักพักแล้วแหละ แต่เพิ่งจะได้เลิกนะคะ แกะกินนี่ก็คือไนชานั่นเองก็คือชานมไข่มุกนะคะ ของยี่ห้อนี้ มีขายในไทยเหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าที่ร้านมีขายแบบ แบบนี้หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวมาดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างเขาก็ประมาณนี้เนาะนี่ ก็จะเรียวๆหน่อยนะ ขอแกะหน่อยนะจ๊ะ แกะออกมานะคะ ก็จะมีนี่เลย หนึ่ง หงโต้แปลว่าถั่วแดงเหรอ อ่าใช่ หงโต้ถั่วแดง แล้วก็มีหลอด แล้วก็จะมีอีกสองอย่าง อันนี้จะเป็นผงๆนะ ซึ่ง มันคืออะไร นะคะ ก็คือใบชา โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดผสมกันนะคะ นี่แบบนี้ ตื้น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 ก็ประมาณนี้ ของที่อยู่ข้างในนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เมื่อกี้เป็นถุงแรกที่เรา เอ่อแกะออกมานะคะ แต่เรารู้สึกว่าเออมันทำผิดวิธีนะ ก็เลยเทไว้อีกจานหนึ่ง อีกถ้วยหนึ่ง และนี่ก็ไปแช่น้ำชาก่อนนะ แช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมต่างๆมาผสมรวมกันนะก็ได้ประมาณนี้ เมื่อกี้ไปเติมน้ำเพิ่มมาเนาะ ก็นี่ทำครั้งแรกมันก็จะเด๋อๆหน่อยนะ ก็ได้ประมาณนึงแล้วเนาะ สีชาก็ได้อย่างนี้แล้ว ก็ถึงเวลาเอาออก แล้วก็ผสมส่วนผสมลงไปแล้ว นี้ไปนะคะ ก็ให้ความหวานนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ใส่ใส่แค่ผงแล้วก็ชานะ มันก็มีความหวานเล็กน้อยนะ เพราะว่าในผงก็จะมีน้ำตาลแล้วเล็กน้อยนะ แต่ว่าพอใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ ก็จะมีรสหวานขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ตอนนี้คืออร่อยเลยนะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะ ก็จะเหลือถั่วแดงที่นี่มันเป็น ถั่วแดงนะ นี่มีถั่วแดงมาให้นะคะ และเดี๋ยวก็จะใส่ น้ำแข็งลงไปนะ แล้วเดี๋ยวมาชิมอีกทีนะว่าอร่อยไหม ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวก็ใส่ลงไปเลย เราก็จะได้แบบนี้เลย อร่อยนะคะ หอม คือตัวที่ทำให้หอมก็คือ ไอตัวผงๆนะ อร่อยมาก แล้วก็ถั่วแดงก็นิ่มๆเนาะ รสชาติดีเลย